สวัสดีค่ะ ช่วงเนี้ยฝุ่น PM เยอะมาก บางวันน่ะขึ้นไปเป็นร้อยบางวันน่ะขึ้นไป 200 เลยนะ หวานแนะนำต้องมีเครื่องกรองอากาศเอาไว้ใช้ แต่หวานบอกก่อนว่าเครื่องกรองอากาศราคาแบบหลักร้อยอะทุกคนหวานเคยซื้อมาแบบ 500 600 อันนั้นนะกรองไม่ได้ อันนั้นมันจะกรองได้พวกแบบเศษผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบอนุภาคเล็กๆอะกรองไม่ได้เลย หวานแนะนำใครจะซื้อเครื่องกรองอะลองดูของชาร์ปไหมอันเนี้ยใช้ดีหวานใช้มาแล้วแบบ 2-3 ปีทุกคนใช้งานดีมาก ช่วงเนี้ยหวานกำลังจะเปลี่ยนไส้กรองอีกรอบนึงแต่ว่าของยังมาไม่ถึง ยังไงถ้าวันไหนของมาถึงแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งรุ่นนี้สามารถตั้งเวลาได้ 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แล้วก็ 8 ชั่วโมง แล้วก็ยังมีโหมดทำงานถึง 4 โหมด มีโหมดกลางคืนด้วยนะ ใครที่จะเปิดเครื่องกรองตอนกลางคืนก็เปิดได้เลยเพราะว่ามันจะเงียบลงไม่รบกวนการนอน แล้วก็มีปุ่มกรองอย่างเร่งด่วนด้วย แล้วก็มีกันยุงด้วยนะรุ่นนี้ดีมาก บ้านไหนยุงเยอะก็สามารถใช้ได้ อันนี้สามารถกรองได้ทั้งฝุ่น PM กรองได้ทั้งกลิ่นด้วย บอกเลยว่าเป็นเครื่องกรองที่เหมาะมากๆ หรือใครที่เลี้ยงน้องแมวแล้วต้องทำการตักทรายแมวเททรายแมวอะไรเงี้ยบอกเลยว่าเนี้ยช่วยได้ เพราะว่าหวานเองอะเอาไปวางอยู่ในบ้านใช่ไหมแล้วเวลาตักทรายแมวเททรายแมวฝุ่นมันคุ้ง ตัวนี้คือทำงานให้ทันทีเลย บอกเลยว่าเป็นเครื่องกรองที่หวานแบบ love ลูกรักก็ยังไงเดี๋ยวหวานนะจะแปะตะกร้าเอาไว้ให้สำหรับเครื่องกรองตัวนี้ แต่หวานบอกก่อนว่าสต็อกมีไม่เยอะ แล้วก็เดี๋ยวปักไส้กรองไว้ให้ด้วยละกันเผื่อใครที่เคยใช้รุ่นนี้อยู่ลืมบอกชื่อรุ่น ชื่อรุ่นว่า FPJM40BB ก็ยังไงใครอยากได้กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยจ้ะ